ภูเก็ตร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเวทีปราศัยใหญ่มีทั้งของผู้สมัครแชมป์เก่ารวมไปถึงผู้ท้าชิงจากพรรคประชาชนที่เคยปักธงสีส้มได้จากการเลือกตั้งสสในครั้งที่ผ่านมา3เก้าอี้นะคะขณะเดียวกัน ThaiPBS ก็เปิดเวทีนะคะที่จะทำให้ได้ออกมาดูเรื่องของวิสัยทัศน์ของแต่ละค่ายกันมีการร่วมมือจากทางเครือข่ายร่วมกันจัดเวทีกับสถาบันพระปกเกล้านะคะในชื่อที่ว่าเลือกอบจ.เลือกอนาคตท้องถิ่นบ้านเราเรากำหนดเองหลายฝ่ายนำเสนอปัญหาที่อยากจะให้ผู้นำคนใหม่เข้ามาแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาขยะการให้บริการทางการแพทย์เรื่องภัยพิบัติแล้วก็ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ขยะที่มีมากกว่า 1,100 ตัน แต่ศักยภาพของเตาเผาทำลายมีเพียง 700 ตันต่อวัน ปัญหาความแออัดในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ปัญหาภัยพิบัติที่เกิดถี่ขึ้น ปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก และการท่องเที่ยวที่เริ่มมีทุนต่างชาติเข้ามาแทนที่ ล้วนเป็นประเด็นปัญหาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในเวทีเสวนา เลือกอบจ.เลือกอนาคตท้องถิ่น บ้านเราเรากำหนดเองจังหวัดภูเก็ต ที่ The Active ศูนย์ข่าวภาคใต้ ThaiPBS ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าและเครือข่ายจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตวันนี้ โดยมีตัวแทนผู้สมัครนายกอบจ. 3 คนเข้าร่วม คือนายเรวัตอารีรอบแชมป์เก่า นายแพทย์เลอศักดิ์ลีนะนิธิกุล ผู้สมัครจากพรรคประชาชน และนายศรีเทพอุดมลาภเข้ารับฟังและแสดงวิสัยทัศน์ โดยในเวทียังมีการนำเสนอข้อมูลงบประมาณที่ใช้บริหารผ่านอบจ.ภูเก็ต ปีละกว่า 1,400 ล้านบาท และแม้ว่าอบจ.ภูเก็ตจะสามารถจะเก็บภาษีท้องถิ่นผ่านอบจ.ได้มากที่สุดในประเทศ คือประมาณ 380 ล้านบาท แต่ในจำนวนนี้ก็ยังถือว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับรายได้ที่จังหวัดภูเก็ตส่งกลับไปยังส่วนกลางที่มาจากการท่องเที่ยว จึงถูกเปรียบเทียบว่าภูเก็ตเป็นเหมือนนักมวยที่ขึ้นชก แต่เต็มไปด้วยโรคที่รุมเร้า
นะครับเราขึ้นชกในสถานการณ์ที่รองเท้าขาดนวมขาด นะครับเข้าใจพี่เลี้ยงนักมวยนะครับว่าพี่เลี้ยงนักมวยเนี่ยเขามีงบประมาณที่จัดสรรที่ทางพูดมา1,000 กว่าล้านใช่ไหมครับผมมองว่าด้วย400,000 กว่าล้านรายได้จากการท่องเที่ยวที่อยู่ในวิทยาชุดเดียวกันเนี่ยนะครับเอาเราคูณง่ายๆนะครับเราคูณง่ายๆในส่วนของแวตที่เขาขึ้นตรงนั้นนะครับว่าแวตต้องถูก kick back มาที่อบจ.
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้า อยากเห็นการใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดตรงจุด เพราะนอกจากจังหวัดภูเก็ตจะต้องดูแลคนภูเก็ตแล้ว ยังมีประชากรแฝงและนักท่องเที่ยวหลายล้านคนที่ต้องดูแลเช่นกัน
จะทำยังไงให้คิดเรื่องท่องเที่ยวที่มันเชื่อมโยงกับขนส่งสาธารณะ แล้วก็ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย และประชาชนก็มีสุขภาวะสุขภาพที่ดีด้วย มันก็ต้องคิดให้เป็นครบวงจรไปหมด แปลว่าโจทย์วันนี้ในการที่เราจะเลือกนายกอบจ.คนหนึ่งขึ้นมาทำงานที่ มีทรัพยากรจำกัด มีภารกิจจำกัด แต่ว่าคนคาดหวังสูงเนี่ยคือต้องได้คนที่ครบเครื่องมากๆเลย
ช่วงบ่ายวันนี้ผู้สมัครนายกอบจ.2 คน คือนายเรวัตและนายแพทย์เลอศักดิ์เปิดเวทีปราศัยใหญ่ โดยนายเรวัตในฐานะแชมป์เก่ายังคงยืนยันจะสานต่อการแก้ปัญหาต่างๆที่เดินมาถูกทางแล้วโดยเฉพาะการแก้ปัญหารถติดหรือปัญหาขยะ ขณะที่นายแพทย์เลอศักดิ์คู่แข่งคนสำคัญซึ่งวันนี้มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนลงมาช่วยหาเสียงอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคนภูเก็ตผ่านการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเป็นเพียงจังหวัดเดียวที่พรรคประชาชนสามารถปักธงสีส้มจากการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาโดยกวาดมาได้ทั้ง3เก้าอี้การเลือกตั้งนายกอบจ.จึงเป็นหมุดหมายสำคัญของพรรคซึ่งในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันชี้ชะตา ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน